แต่เดว
วันนี้อาหารของเราก็เป็น
ดูจะสร้อย
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะคะ
ดูโคตรเพชรเขาสิ
โคตรเพชร25 กะรัตของเรา
โอ้โหจ้ามาดูแล้วก็มาดูโค้ก
อันนี้เป็นน้ำพริกที่เราตำมาน้ำพริกกะปิธรรมดานะคะ ธรรมดาแล้วก็ใช้น้ำพริกที่ว่าค้างคืนหรือว่าถ้วยเก่า เพราะว่า จะทิ้งแล้วไม่ต้องทำอะไร แต่นี่เราไม่มีเราต้องตำสดๆร้อนๆ
นี่เรา เป็นน้ำพริกถ้วยใหม่เสมอ
เพราะเรารสชาติจัดจ้านตลอดเวลา
อือหือ
ใหม่สด เอาน้ำพริกลงไปผัดในน้ำมันนะคะ นี่ทำอย่างนี้ น้ำพริกลงไปผัดในน้ำมัน เพราะว่าให้ความหอมมันเข้ามาเตะจมูกเรา
ไม่แค่เตะละมั้งนี่กะปิฝรั่งเข้ามาตายเลย
กะว่าจะแอบทำแต่พอดีสามีจะกลับบ้านมาทานอาหารกลางวันอีกวันนี้จะซวยไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกคงจะรับได้แล้วล่ะนานแล้ว
โหอยู่กันมา5 ปีแล้วยังรับไม่ได้ก็ปล่อยมันไป
อุ้ยแม่หกไม่ใช่อะไรนะทอดปลาสลิดปลากระเด็น ปลากระเด็น
พอเริ่มมีกลิ่นหอมฉุยๆขึ้นมาแล้วก็เอาข้าวไปผัด
ข้าวก็ข้าวแบบว่า
ข้าวเย็นทั้งคืนเพราะว่าข้าวใหม่เรากิน
ข้าวค้างคืนเนาะ มันนุ่มมาเดี๋ยวมันเละหมด
ใช่ไม่เหมาะเท่าไหร่ที่จะทำน้ำพริกผัดน้ำพริก หอมแดง ใส่ลงไป ที่ต้องเป็นหอมแดงเพราะว่าไม่รู้มันเข้ากันอ่ะ
เออไม่รู้เขาทำมาแบบนี้ไง
ใช่ต้องเป็นหอมแดง นี่นะคะผัดแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยเพราะว่าน้ำพริกมันก็จัดจ้านอยู่แล้ว
เออก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จัดใส่จานนะจ๊ะแค่นี้แหละ
จ้าแค่นี้จ้า
จ้าบายจ้า
จ้า